สวัสดีนะคะ Hi anybody ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่องเกกะนิวส์นะคะ วันนี้เกกะจะมาพูดถึงความคืบหน้าในกรณีที่มีข่าวออกมาจากทางด้านของทีมทนายอาวุโสท่านหนึ่งนะคะ ที่ไลฟ์โฟนอินเข้ามาในไลฟ์สดของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่เป็นฝั่งของจำเลยทั้งสองนะคะ แล้วก็พูดออกมาว่ามีข่าววงในว่านะคะจะมีการยกฟ้องในคดีนี้อย่างแน่นอน 100% นะคะ ซึ่งการพูดเยี่ยงนี้มันเป็นการคุกคามศาลหรือไม่ เป็นการดูหมิ่น เป็นการลบหลู่ศาลหรือไม่ เนื่องจากยังมีกระบวนการสืบพยานอยู่ เพิ่งจะสืบพยานฝ่ายโจทก์ไป แล้วตอนนี้ก็กำลังสืบพยานทางด้านผู้เชี่ยวชาญ ด้านแพทย์ แพทย์ชันสูตร แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางด้านนิติเวชนิติวิทยาศาสตร์ รวมทั้งการพิสูจน์ด้วยแสงซินโครตรอนก็ยังไม่ได้สืบพยานผู้เชี่ยวชาญครบเลย ยังเหลืออีกหลายท่านนะคะ แล้วจำเลยก็ยังไม่ได้เบิกความ แล้วพยานฝ่ายจำเลยก็ยังไม่ได้สืบแม้แต่คนเดียว หมายถึงการสืบพยานเดินทางมายังไม่ถึงครึ่งทางด้วยซ้ำแต่เขามีข่าวออกมาจากทางจำเลยว่า ยกฟ้องแน่นอน แบบนี้เท่ากับคุณดูถูกศาลลบหลู่ศาลหรือคุกคามศาลหรือไม่ มันหมายความถึงว่าคุณจะหมายถึงว่าศาลท่านได้เขียนคำพิพากษาไว้ล่วงหน้าแล้วหรือไม่ ว่าจะยกฟ้องอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นการสืบพยานไม่ว่าจะสืบพยานไหนก็แล้วแต่ฝั่งไหนก็แล้วแต่ มันไม่เป็นประโยชน์เลย ใช่หรือไม่ เพราะว่าสืบไปก็สืบไปอย่างนั้นทำไปเหมือนกับหลอกลวง เหมือนกับเสแสร้งแกล้งทำไปให้ครบตามขั้นตอนเฉยๆ แต่คำพิพากษานั้นได้เขียนล่วงหน้าไว้แล้วว่าจำเลยทั้งสองนั้นถูกยกฟ้องไม่มีความผิดแบบนี้เหรอคะ มันเป็นไปได้ไหมที่ศาลจะเขียนคำพิพากษาไว้ล่วงหน้า แล้วมีคนวงในเอามาบอกคุณ นักกฎหมายหลายท่านบางท่านหลายท่านนะคะ แล้วก็ยูทูบเบอร์หลายท่านนะคะ ที่ไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะนำคืนความเป็นธรรมให้กับกระบวนการยุติธรรมนะคะ ไม่ให้เกิดการคุกคามศาลนะคะเพื่อที่จะไปเปิดเผยข้อเท็จจริงนะคะ ไปนำเสนอข้อเท็จจริงสู่สังคมให้ได้ ว่าสิ่งที่เขาพูดมานั้นมันจริงหรือเท็จอย่างไร ถ้ามันเป็นจริง มันก็คงจะแย่มากๆ ต่อกระบวนการยุติธรรมที่ไม่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นเลย แล้วถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง ก็จะต้องจัดการคนที่พูดในสิ่งที่ไม่สมควรพูด ในสิ่งที่คุกคามดูถูกดูหมิ่นอำนาจของศาลนะคะ อาจารย์สมเกียรติและยูทูบเบอร์นะคะวันนี้ยูทูบเบอร์สองท่านนะคะคุณวีออสนะคะแล้วก็คุณ จอห์นนี่นะคะก็ได้เดินทางไปยื่นหนังสือที่ศาลนะคะที่ศาลจังหวัดนะคะและก็ที่สำนักงานอัยการนะคะและก็ที่ กรมป่าไม้นะคะที่กรมป่าไม้ที่ป่าไม้จังหวัดนะคะ3ที่นะคะโดยมีนักข่าวสื่อหลักนะคะช่องใหญ่ๆนะคะช่องทีวีช่องใหญ่ๆมาถ่ายทำข่าวนะคะหลายช่องช่องวันช่อง8ช่องอะไรลองไปติดตามดูนะคะเมื่อสักครู่นี้ช่อง8ก็ได้ออกอากาศไปเรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องราวที่สัมภาษณ์ อาจารย์สมเกียรตินะคะแล้วก็ ไปดูรายละเอียดในนั้นนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะเขาช่อง8นำเสนอได้ดีมากๆนะคะลองไปฟังดูนะคะก็เรื่องราวที่อาจารย์สมเกียรติแล้วก็ยูทูบเบอร์บางท่าน จริงๆแล้วมีหลายท่านนะคะมี YouTube ช่องใหญ่ๆนะคะที่เห็นด้วยในการกระทำของอาจารย์สมเกียรติในครั้งนี้สนับสนุนในครั้งนี้หลายช่องช่องใหญ่ๆอย่างเช่นช่องของ พี่หลวงมาไกลด้วยนะคะ ก็หลายช่องนะคะหลายช่องแต่ไม่สะดวกที่จะร่วมเดินทางไปยื่นหนังสือพร้อมกับอาจารย์สมเกียรติก็เลยเป็นตัวแทนไปนะคะแล้วก็มีคุณวีออสและคุณจอนนี่ที่อยู่ตรงนั้นนะคะก็ไปด้วยกันนะคะไปด้วยกันไปทวงคืนความยุติธรรมคืนสู่สังคมด้วยกันนะคะไปทำให้ข้อเท็จจริงนั้นเป็นข้อเท็จจริงที่ถูกต้องไม่มีการเบี่ยงเบนทางด้านกฎหมายอะไร ไม่มีการเบี่ยงเบนไม่มีการเบี่ยงเบนทางด้านกฎหมายนะคะให้เสียความเชื่อมั่นความศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมนะคะเขาทำทุกอย่างนะคะวันนี้นะคะ มันเป็นการกระทำที่เป็นการเสียสละเพื่อส่วนรวมไม่มีรายได้ไม่มีรายรับเป็นการกระทำที่เป็นจิตอาสาทำเพื่อส่วนรวมเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะคะ แล้ว การกระทำของทนายท่านนั้นนะคะที่ออกมาไลฟ์สดพูดแบบนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมหรือไม่อะไรนะคะก็แล้วแต่ศาลท่านจะพิจารณาหรือหน่วยงานที่อาจารย์สมเกียรติและยูทูบเบอร์ไปร้องเรียนนั้นท่านจะพิจารณาหาข้อเท็จจริงดูนะคะว่าเหมาะสมหรือไม่อะไรยังไงนะคะแล้ววันถัดไปนะคะอีกประมาณ2อาทิตย์มั้งประมาณ2อาทิตย์ได้นะคะก็จะมีการไปเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครนะคะไปร้องเรียนที่สภาทนายความด้วยนะคะเพื่อให้รับทราบเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะคะการกระทำทุกอย่างนะคะไม่ได้เกิดจากการข่มขู่ไม่ได้เกิดจากการเยาะเย้ยถากถางไม่ได้เกิดจากการท้าทายแต่อย่างใดนะคะแต่ที่ทำไปเพราะว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นทนายความเป็นผู้รักษากฎหมายเพื่อปกป้องกระบวนการยุติธรรมไม่ให้ถูกละเมิดไม่ให้ถูกคุกคามและให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมที่ถูกต้องและก็เที่ยงธรรมนะคะในการไปทำหน้าที่ในครั้งนี้ ก็มีผู้ติดตามไปนั่นแหละ2ท่านและอีกหลายท่านที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะเยอะแยะหลายช่องหลายช่องเลยนะคะที่ทำไปก็เพื่อ ยืนหยัดต่อสู้ด้วยกันเพื่อความถูกต้อง แล้วก็ เมื่อได้มองเห็นหรือรับรู้ในเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่สื่อไปในทิศทางที่ไม่สุจริตมิชอบด้วยกฎหมาย โดยไม่ได้มุ่งหวังประโยชน์ใดตอบแทนเลยนะคะ นอกจากทำในสิ่งที่ถูกต้องและสมควรกระทำในฐานะของพลเมืองดีเท่านั้นนะคะ เพื่อช่วยให้กระบวนการยุติธรรมนั้นได้ดำเนินไปตามขั้นตอนของมัน โดยไม่มีอะไรมาทำให้เกิดการเบี่ยงเบนในข้อเท็จจริงของกฎหมายนะคะ เพื่อรักษาไว้ซึ่งประโยชน์ของส่วนรวมนะคะของทุกคนในสังคม แล้วก็ อย่าลืมไปติดตามดูนะคะ ช่อง 8 ออกไปแล้ว ได้ข่าวว่าช่องวันก็ออกไปแล้ว แล้วลองติดตามดูช่องอื่นๆนะคะ เรื่องนี้คงจะไม่จบง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ มีหลายเคสหลายอย่างนะคะ แล้วอาจารย์สมเกียรติท่านจะไปร้องเรียนที่กรุงเทพมหานครหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะ ลองติดตามดูเป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนทำดีทุกคนนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์สมเกียรติ เป็นกำลังใจให้กับคุณวีออสเป็นกำลังใจให้กับคุณเจนนี่ เป็นกำลังใจให้กับพี่หลวงมาไกล เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกๆท่าน ที่ยืนหยัดร่วมอุดมการณ์เดียวกันในครั้งนี้นะคะ ขอให้ ทำทุกอย่างได้สำเร็จไปสู่เป้าหมายได้สำเร็จด้วยกันนะคะ แล้วก็ผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรม ไม่ให้ใครมาเบี่ยงเบนข้อกฎหมายอย่างให้ได้นะคะ แล้วก็ไม่ให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบผู้สูญเสียนะคะ ปกป้องคนดี แล้วก็พยายามทำให้ ขาวเป็นขาวดำเป็นดำ อย่าทำดำให้เป็นขาว เพราะนั่นมันหมายถึงไม่มีความยุติธรรม ไม่มีความน่าเชื่อถือและศรัทธาในสังคมอีกต่อไป ในกระบวนการยุติธรรมอีกต่อไปนะคะ จงทำขาวให้เป็นขาวทำดำให้เป็นดำ และพยายามทำทุกอย่าง อย่าให้มีแพะเกิดขึ้นในสังคมนะคะ พวกเราไม่ต้องการแพะนะคะ พวกเราต้องการข้อเท็จจริงและความจริง ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ขอให้ความดีปกป้องคุ้มครองทุกท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งหลาย และทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยไม่มีปัญหาและอุปสรรคใด ๆนะคะ คนทำดีย่อมได้ดีในที่สุด คนทำผิดจะถูกฉุดไปจุดไหน แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมจะนำไปทำอะไรเอาไว้ก็ชดใช้คืนนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเกกะนิวส์นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ Thank you so much. Take care. Bye bye. See you.